วันนี้เราอยู่กันที่
ดีว่ะ
วันนี้เราจะมาร้องเพลงกันบนเครื่องเล่น
จากในตัวฉันใด ใจรู้
ใจเรานั้นแน่นอน ใจรักจริง ใจขอวอน ตัดใจรักมา เธอจะอ้วก
ไม่ได้คืออย่ายุ่งเลยใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดี MB Official แล้วก็ชาวสุดเข้มทั้งหลายนะวันนี้เราอยู่กันที่
ดีว่ะ
คิดถึงไหมเด็ก
เคยมาล่าสุดเมื่อไหร่
เคยมาเนี่ยมารถโรงเรียนแล้วแบบเวลามาก็ต้องแบบดึงโบ๊ะดึกดึกโบ๊ะดึกดึกโบ๊ะเฮ้ยแฟนครับแปะแปะเหมือนต้องแปะแบบต้องเขียนกระดาษแล้วก็แปะแปะกระจกเพื่อคุยกับไอ้รถโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วมันทำไมไม่ใช้มือถือ
ยังไม่มียุคนั้นน่ะโอ้ยม.2
จริงเหรอ
ม.3 10 กว่าปีแล้วอย่าพูดอย่าก็รู้ว่าแก
ม .2 ม .3 เฮ้ยเขามีตั้งแต่อนุบาลเลย
เหรอพ่อมึงด้วยแหละ
<laughs> แต่วันนี้ที่กลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะเพราะว่าแบบอยากมาลำลึกความหลังว่าเฮ้ยเครื่องเล่นแม่งเป็นไงวะแต่ว่าถ้าหากว่าจะมาเล่นน่ะเราต้องมี quest ด้วยมาเล่นธรรมดามันไม่เฟี้ยว
วันนี้เราจะมาร้องเพลงกันบนเครื่องเล่นคือบอกตรงเหมือนกูมาฆ่าตัวตายคลิปนี้นะครับก็
เธอ
ทำไม
มันอาจจะไม่ตายก็ได้
ตายกูมาอ้วกกูมาเละแน่ๆอยู่แล้วตามสูตร
ที่รักมันแค่ร้องเพลงแล้วก็เล่นไปด้วยเอง
ก็แค่เล่นเฉยๆยังไงตายเลยมันเขาเธอก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงนะก็พากูมาเที่ยวมาทำอะไรอย่างนี้อีกแล้วคือจริงๆอ่ะเขาก็อยากเล่นนะดรีมเวิลด์เลยบ้านยักษ์
ไหม บ้านยักษ์อ่ะฮะ
รถคุณปู่แล้วก็เดินสวนสาธารณะแอคอาร์ตเข้าหิมะแล้วก็จบด้วยไอ้ขนมสายไหมพอแล้ว
เธอ มัน slow life ไป
พอแล้วมันชีวิตไม่ต้องแอค
เขาอยากไปเล่นอะไรที่มันแบบ adventure ว้าวทอร์นาโดอะไรอย่างเงี้ย
จ่ายตังค์แล้วมึงไปเล่นคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้เล่นด้วยกันก่อน
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงที่ดรีมเวิลด์นะครับร้องเพลงบนเค่รื่องเล่นเพลงอะไรใจรัก
ใช ใจรักของสุชาติ
ร้องได้ป่ะไหนลองสิ
โห
ไม่หูได้ไหมเอาเป็นจมูกได้ไหมจมูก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 
ทำไม ฮะ ปัญญาอ่อน <laughs> ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปเล่นกันเลยครับบาย จริงๆหลายคนก็พบรักกันที่นี่เยอะเหมือนกันคือตอนหลังผมอะแฟนผมอะผมพาแฟนมาหลายคนแล้วตั้งแต่แฟนม.ปลายแล้วก็แฟนแบบตอนปีหนึ่งแล้วก็อันนี้แฟนแบบแฟนปัจจุบันเดี๋ยวอนาคตผมมีแฟนผมพาไปอีก
โสดค่ะ
ไม่ได้มาล่าสุดนี้ตอนไหน
หุยเดี๋ยวนะถ้าให้นับจริงๆอะป.4 ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
เฮ้ยเอาจริงเธอกับเขามาแล้วไง
อันนั้นมาแต่ไม่นับไงเพราะว่าเขาเปลี่ยนแฟนบ่อยเหมือนกันไง
อ๋อโอเคโอเคอ่ะข้ามเรื่องนี้ไปเลย เคยมาเราเคยมาแล้วเราเคยมาที่นี่กันแล้วเราก็มาถ่าย
อะไรนะ ตอนคบกันได้สัก 2-3 ปีอะ
สักพัก8 ปีนะ
เออไวเนาะ
แม่งความรักของเราอะเนาะแม่งสุดยอดเลยแม่งเบิกบานแบบดังแบบดังดีเวอร์อะที่แบบว่าเปิดอยู่ยาวนานอะในสวนน้ำที่ได้ไหม
อยากเปียกเหรอ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมุนติ้วไม่ใช่แบบว่าสูงสูงไม่ใช่มันเหวี่ยงไม่ใช่ความเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนไม่สันทัดอะไรอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรเพื่อช่องเพื่อสุดเข้มอยู่วันนี้เล่นให้เลยเผลอๆมีอ้วก
จริงเหรอ
วันนี้มีอ้วกโชว์เลย
แล้วที่กินผัดไทยมาเมื่อเช้าอะ
เดี๋ยวเอาออกที่นี่ไปงั้นอย่าไปดูเครื่องเล่นแรกกันว่าเราจะร้องกันได้ไหมเพลงใจรักนะครับ
ตอนนี้ค่ะเครื่องเล่นแรกของเราก็คือ
เฮอริเคนเย้ กลับเถอะ แล้วดูไม่มีคนเลยอะ
โห
แล้วความอายคือโชว์คนเดียวเลยนะ
เมื่อกี้เต็มเลยแต่เขาเพิ่งหมดรอบไป
อ๋อ
เออนี่รอบใหม่แล้วเรามาพอดีฮะ
เหมาเลยป่ะเหมาเลยป่ะน้อง
เหมาเลย
ได้เลยไปนะจัดไปเตรียมมาเพลงพร้อม
เฮ้ย เพลงใจรักนะ
ใจรักก็เพลงเดียวใช้คลิปอะเพลงใจรัก
ต้องร้องให้ได้ โอเค
เมื่อดวงใจมีรัก
ดังจะเราโผบิน
ดังจะนกพอบิน
ไปเข้าได้เลย
บินไปไกล
ทางนี้
แสน
เรามาดูกันนะคะว่า จะรอดไหม
จัดไป อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาเหรอ
มาฮู ดวงใจมีรักดังจะนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เราก็รัก จากเก่งกลัวฉันใจ ฉันใจ ใจ ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอใจรักจริงฉันจะจริงแน่ใจขอวอน หลัง หัวใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เอา หัว ใจ รักเธอ
ใจละเมอถึงเธอลำไป
ใจ ละเมอ ถึงเธอลำ เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน
แค่ใครสักคน หมดทุกหัว
หมดทุกห้อง หัวใจ
ใจ
ขอให้เธอใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิ
แอบ
แอบอิง
นี่
โอ้ โอ้ โอ้ใจรักเธอ จึง เฝ้าควรหา โอ้ใจ ละเออใจละเมอ ล่องไป
เมื่อ
ดวงใจมีรัก
มีรัก มอบแค่ใคร
มอบแด่ใครสักคน
มาช่วง
หมดจุห้องหัวใจ ขอให้เธอ
ให้เธอมันใจ
ใจรักจริงฉันจะยอมออกกายพักพิง
แอบแนบอิงนิรันดร์
แอบแนบอิงนิรันดร์ จะยอม
ออกกายพักพิง
แอบแนบอิงนิรันดร์
ใส่คำเลย
ฮะ
ยังไม่จบฮะ
จบแล้ว
ยังไม่จบเหรอ อ๋อ
โอ้
ได้แต่ก็อยากให้ฮะ
ไม่เป็นไรมั้งโอ้
เดี๋ยวหัว
อะไรวะเนี่ยท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวมาคุยกันหน่อย
โอ้ย
บอกเลยนะฮะตีลังกาอย่างนี้ไม่มีทุกรอบนะ
น้ำตา
ไม่เอาก็ได
อ๋อ
้
อยากให้ฮะ
ไม่เอา
โอเคจบรอบแล้วรอบนี้นะ
โอ้ยไหวขอบคุณครับผม
โอ้
เมื่อกี้ก็เป็นเครื่องสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็กินข้าวแล้ว
ยังเพิ่งเครื่องแรกใจเย็นดิทำไมอ่ะมันไม่ไหวแล้วหรอ
ขอโทษด้วยนะว่ากล้อง GoPro เมื่อกี้ของหมวยเล็กคือภาพมันจ้าไปหน่อยเพราะว่าลืมปรับนะครับไม่มีอะไรเลย
ใช่แต่หน้ากูที่ขาวโพลนเลย
เดี๋ยวต่อไปภาพ
<laughs> แต่ feel แบบ feel อย่างนั้นจริงๆนะตอนแรกอะเขาคิดว่าเขาจะร้องแบบร้องสบายๆไม่เพี้ยน
ขอให้เธอใจรักจริงไม่ได้แกล้ง
แต่ ไม่ได้แกล้งของจริงเลยกูกรี๊ดสุด
แต่ก็ดีก็ถือว่าทำ challenge ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ต่อไปเดี๋ยวเราเอารถไฟฟ้าไหม BTS
รถไฟเหาะ
เดี๋ยวเล่นรถไฟเหาะกัน
พร้อมนะ
พร้อม
พร้อม
อันนี้เอาแบบเพราะๆเลยนะขอแบบเพราะๆงามๆเลย
ขอแบบเพราะๆได้จัดไป โอ้ เมื่อดวงใจมีรัก มองแค่
นกโผดังจะนกโผบิน
บินไปไกลแสนไกล เฮ้ยนก
ใจฉัน
ก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดแน่ใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จากเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
รักเธอจริงแน่
ใจขอวอน
บอกฉันใจรัก โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอเฝ้า หา โอ้
ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอลำไป ดวงใจมีรัก บอกแต่ใครสักคน หมดหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
ฉันจะยอมบอกใจ
แอบรักจริงไม่รัก โอ้ใจรักเธอ
คิดถึงเธอ เอาไปค่ะ โอ้ใจรักเออ ใจรักเธอ ไป
โอเค
ฉี่จะแตก
หายแล้ว
ไหวใช่ไหมเธอ เธอดูสภาพเธอตอนนี้ดิ แล้วดูเขา หัวเขาแบบพังมากเลยอ่ะ เขาเพิ่งตัดผมแล้วสระผมมาเมื่อวานก็คือ
ทรงอะไรอ่ะกระเซาะกระเซิงเหรอ หุยอันนี้ไม่อยากเล่นเลยเธอเสียวอ่ะ
มันไม่เสียวขนาดนั้นหรอก
เสียวอ่ะ เสียวว่าจะหลับอ่ะ
ถ้าเพี้ยนไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะ
ไม่แน่นะบางคนมันตกใจความช้านะเว้ยช้าแล้วแม่งกรี๊ดเลยก็มี ช้าช้าอะไรเงี้ยลองดูเดี๋ยวเราดูรถคุณปู่
เดี๋ยว เริ่ม เอาไม่ขับมึงไม่ขับด้วย
เทสลา autopilot อะไรอ่ะ เมื่อดวงใจรัก ต้องนกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใจและใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ยกล้องโน้นนะกล้องโน้นกล้องโน้น เราก็รัก แต่เก่งตัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนกอดกันใจลำลา โอ้ใจ รักเธอคิดถึงเธอเฝ้า หา โอ้ใจ รัก
รักเออ ใหญ่ละ
ใหญ่ละเมอ ถึงเธอ
เธอดำ ขอบคุณค่ะ
เออจะอ้วก จะอ้วก
โอ้ยจริงเหรอเอาตรงนี้ไหมตรงนี้
เออจะอ้วก
นี่ตรงนี้ตรงนี้
แพ้ท้องแพ้ท้อง
แต่มึงไปท้องกับใครมา
ไปท้องกับผัวมา
เฮ้ยมานี่
ไปไหน
บ้าบอ
ไปเดี๋ยวไปอันต่อไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
ไป ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชาดา
เออหันกันให้ฟักเลย
เอาจริงเหรอ
เออทอร์นาโดเบาๆก็ได้
ลืมมองอ่ะ
นี่อยู่ที่ทอร์นาโดนะครับก็จุดปล่อยอ้วกครับ
พร้อมค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
คือมันลงว่ะ
เอาลงแล้วอ่ะเอาลงแล้ว
นะยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรทอง อย่าไปเก่งนะจ๊ะปล่อยตัวตามสบาย
ใจมีรัง ดังนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย ใจก็รัก กลัวฉันใด
คิดถึงเธอ เฝ้าคอยหา
ใจ นะ ใจละเมอ
ถึงเธอ แม่ด้วย มอบแก่ใครสักคน
โอ้เลยสหัวฟูเชีย
อันนี้แม่งสุด
ไอบอลเป็นไผ
ยังไม่ได้เปิด เมื่อกี้คือร้องไห้ตอนไหนไม่รู้อะออกมาอีกทีอะ
หมวยเล็กตามมาปะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แต่มึนละ ลงมามึนอะ ไม่ได้คืออย่ายุ่งเลยใช่ไหมลุกขึ้นได้ไหม ลุกขึ้นก็ไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขารูปมาแล้ว
พังอะบอกเลยอันเนี้ยขอถามความรู้สึกของวันนี้
ก็ดีครับขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้เพราะว่าถ้าเกิดไม่มี YouTube ไม่มีสุดเข้มเนี่ยผมก็ไม่เล่นแน่นอนผมไม่รู้ว่าจะพาตัวเองขึ้นมาทำไม
อันนี้คือเธอไม่เคยเล่นใช่ไหมหรือ
เคยแต่ก็รู้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงอ่ะแต่ก็ทำเพื่อทุกคน
เขาจำความรู้สึกไม่ได้แล้วเว้ยจริงแต่ไม่แก้เหมือนวิญญาณหลุดเลยอะโอ้โห สุดท้ายไม่เหลือวิญญาณแล้ว
เนี่ยกว่าจะประกบตัวเจอกันได้เมื่อกี้ร่างแยกเลยกูอะ
แต่เมื่อกี้แค่รูปหลังก็คือไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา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 ไม่ได้
ก็พอคนจะอ้วกมันต้องไม่ให้อ้วกก็ต้องรูปไม่ใช่หรอ
แล้ว รูปขึ้น
เอ
แต่เธอไปรูปลง
อลืมไง
มันสวนทางกันอยู่เมื่อกี้มันก็เลยแบบตีกันมั่วหมดเลยอ่ะโอเคก็น่าจะสมใจแล้วนะ
เอาแค่นี้พองั้นน่ะเพราะว่าหมดเวลาเขาเก็บเครื่องแล้วเขาเก็บเครื่องแล้ว
พอแล้วหมดแล้วหมดเวลาแล้วก็ใครที่อยากมาเล่นนะครับก็ DreamWorld นะครับผมตอนนี้ก็ดูได้เลยว่าเปิดวันไหนบ้างไปดูติดต่อ่กันที่เว็บ
ใช อันนี้เพจ
ที่เพจนี้อ่ะไปดูกันนะครับใครที่มาเล่นเล่นกันได้ทุกวัยผมว่าจริงๆนะเอาตั้งแต่คนอายุตั้งแต่1 ถึง 100ตอนนี้คนต้องได้ผ่านดรีมเวิลด์
เอาตั้งแต่หนึ่งเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเกิด
มันเกินไปหนึ่งอะยังเดินไม่ได้เลย
กี่ปีแล้ว อ่ะใครอยากจะมาเล่นที่นี่ก็มาเล่นเลยนะครับผมคนนึงผมไม่เล่นแล้วครับ
แต่ว่าขอบคุณสุดเข้มที่ให้มาถึงจุดนี้จริงๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วย
อย่ากดไลค์อย่ากดไลค์เดี๋ยวกูต้องมาอีกไม่เอา
เฮ้ยเอาเถอะ
กดไลค์กดไลค์อยากเห็นผมแล้วผมทรมานที่ไหนอีกกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe เอาคลิปนี้มันถึงสักล้านนะเบาๆไม่คิดอะไรเยอะ
ไม่ถึงหรอกมึงช่องเราอะ
ให้มันถึงแสนอย่างเงี้ยผมก็ยิ้มแย้มได้นะครับผมอ่ะโอเคอยากผมไปไหนอย่าลืมคอมเมนต์ละกันสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณตากล้องด้วยขอบคุณแฟนตากล้องด้วย
โอเค สวัสดีค่ะ เอาคืนยาดมคืนยาดมบ๊ายบาย